สวยๆหวานหอมกรอบอร่อยนะครับชานนิ่ม น่ากินมากนะครับวันนี้จะทำอ้อยควันให้กินนะครับ ติดตามรอชมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับผมชิมนะครับผมอ้อยดำไต้หวันนะครับผมนี่ครับ ที่เราขายนะครับเป็นเป็นหน่อนะครับเป็นข้อตานะครับผม โทรมาสอบถามราคาได้นะครับผมที่ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับผมวันนี้เรามาควั่นนะครับผมเพื่อลองชิมให้ท่านผู้ชมนะครับผมดูก่อนนะครับ อืม รสชาติดีครับหวาน น้ำเยอะ ออกหอมด้วยนะครับชานุ่มมากนะครับเนี่ย ไม่ระคายลิ้นนะครับผมไม่มี ไม่มีเม็ดไม่มีสะเก็ดนะครับผมนี่ครับผม ชานุ่มมากนะครับน้ำเยอะนะครับหวานนะครับนี่ครับ เนื้อดีมาก อืม หวานมาก
นุ่มเนาะ
ครับขนาดดัดฟันก็ยังกินนะครับน้องน้ำฝนดัดฟันก็ยังกินได้
ละเอียด
อืม อืม
แช่เย็น แช่เย็นยิ่งอร่อย
แช่เย็นก่อนครับ
เย็นหวาน
แช่เย็นก่อนนะครับจะได้หวานเย็นชื่นใจนะครับผมออกกำลังกายมาเหนื่อยๆในน้ำอ้อยนะครับผมจากอ้อยสดๆนะครับผมอ้อยออร์แกนิกนะครับ ปลูกด้วยวัชพืชชีวภาพนะครับผมปุ๋ยอินทรีย์นะครับล้วนๆนะครับผม นี่ครับ เส้นใยออกเขียวออกขาวออกเหลืองนิดหน่อยนะครับผมนี่ครับอ้อยดำไต้หวันใครอยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับโทรมาได้นะครับหรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ อืม หวานอีหลีเยอะครับ หวานมากเลย
อืมน้ำมันฉ่ำมาก
น้ำเยอะ ต้องซื้อไปลอง ซื้อไปลองดูครับผมโทรมาได้นะครับ มีขายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเหมือนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี้นะครับผมที่เราถ่ายเป็นวิวข้างหลังนะครับผม ส่วนอ้อยฟาร์มอ้นบ่าวเดชใครต้องการอ้นก็โทรมาได้นะครับผมอ้นก็ปลูกปลูกอ้อยไว้ให้อ้นกินนะครับหรือให้คนกินก็ได้นะครับ อืม เป็นยังไงบ้าง ทานนุ่มมากนะครับเนี่ย นุ่มๆนะครับ ไม่ปักลิ้นเลยนะครับ ไม่ระคายปากเลย ถ้าเป็นพวกอ้อยสุพรรณนะครับผมห้าศูนย์หรือว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผม ที่อ้อยหีบน้ำนะครับ
แข็ง
มันจะแข็งกระด้างครับไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับผม
อืมแข็ง แข็งแล้วแล้วอันนี้มันจะไม่นุ่มมันจะแข็งเนาะเปลือก
แต่บีบน้ำมาในหวานมากเลย อ่ามันไม่นุ่มอันนี้มันนุ่มมากเลยเนี่ย
อันนี้เราเคี้ยวได้
นุ่มชานนุ่มมากเลยครับผมนี่ครับ อร่อยมากนะครับนี่ครับทำงานมาเหนื่อยๆนะครับผม นี่ครับ อร่อยมาก ทำชิ้นใหญ่ไป
กัด
กินกิน
กินกิน
น้ำอ้อยนี่ดีนะครับ บำรุงเลือดนะครับผม ดับกระหายนะครับผมทำให้มีชีวิตชีวานะครับกระชุ่มกระฉ่ำกระชวย อือหือ
เป็นเบาหวานไหม
ไม่เป็นนะเนี่ยมันอ้อยธรรมชาติ ถ้าอ้อยโรงงานอ้อยนั้นเป็นเบาหวานนะมีส่วนนะ อันนี้อ้อยธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งสีนะครับผมนี่ครับเรากินอย่างนี้ดีนะครับ แถวเวียดนามนะกินอ้อยสดๆเนี่ยผิวพรรณเขาดีเห็นไหมครับ
อืม ที่เขาควั่นไอ้ทำเป็นป้องเป็นป้องขายแบบนี้เหรอในตลาด ถุงละ ถุงละสิบบาท
ถุงละสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้
อ๋อสมัย
สมัยก่อนสิบบาท
สมัยอืมสมัยก่อนถุงละสิบบาท
สิบบาทห้าบาทเดี๋ยวนี้สี่สิบแล้วเดี๋ยวนี้นี่ครับ เอาไปปลูกแป๊บเดียวนะครับผม หน่อเนี่ยมันแตกไปเรื่อยๆนะครับผมปีสองปีสามยิ่งแตกขึ้นไปเรื่อยๆสองคูณสี่ สี่คูณแปดนะครับ อร่อยมากนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กำลังใจนะครับผม ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ